ทีนี้จะทำอย่างไร คิดดูดีจะทำอย่างไรจึงจะเอาตัวรอดออกมาได้ไม่ปั่นป่วนไปตามนั้น มันก็คือไม่ปั่นป่วนไปตามนั้น คือไม่ปั่นป่วนไปตามนั้น อย่าไปโง่ไปหลงรักหลงพอใจหลงไหลหลงอะไรไปตามนั้น เอาตามที่มันจะปกติได้เท่าไร เพียงแต่อยู่ในโลกกับเขาได้ก็พอแล้ว แล้วก็ไม่ต้องลำบากวุ่นวายไปตามเขาส่วนมาก นี่เรียกว่าเราจะต้อง ศึกษาไอ้ความวิปริต กันให้ดีๆ ทีนี้จะดู วิกฤตการณ์วิกฤตการณ์กันให้ ให้ละเอียดออกไป สภาพวิกฤตการณ์ มีลักษณะอย่างไร มีอาการอย่างไรมีอุปมาอย่างไรมีประเภทอย่างไร มีแดนเกิดอย่างไรแดนดับอย่างไร มีรสอร่อยอย่างไรมีความเลวร้ายอย่างไร มีหนทางหลงเข้าไปอย่างไรมีหนทางหลุดออกมาอย่างไร นี่เรียกว่า ควรจะศึกษา วิกฤตการณ์ มันมีลักษณะคือ มันไม่พักผ่อน ถ้าเป็นเรื่องของบุคคลบุคคลนั้นก็ไม่มีการพักผ่อนทางจิตทางวิญญาณนี่เป็นวิกฤตการณ์ สังคมวุ่นวายสังคมวิกฤตการณ์ก็วุ่นวายวุ่นวาย ไอ้โลกนี้มันก็ผิดปกติ เรียกว่าวิกฤตการณ์มีลักษณะ บุคคลไม่พักผ่อนสังคมวุ่นวายโลกผิดปกติ ดูลักษณะของมัน ทีนี้ดูอาการอาการของวิกฤตการณ์ วิกฤตการณ์คือหมุนไปดิ้นไป ปั่นป่วนไปสั่นสะเทือนไป บุคคลหมุนดิ้นไป สังคมก็ปั่นป่วนไป โลกก็สั่นสะเทือนไป มีอาการอย่างนี้ อยู่ได้เลย ทีนี้ถ้าอุปมาเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า มันมีไฟเผามีไฟลุกเผา มี น้ำท่วมจมน้ำมีโรคภัยไข้เจ็บเจ็บแทงกายวาจาใจ นี่ บุคคลก็มีความรู้สึกเสมือนอย่างนี้ไอ้สังคมก็เสมือนอย่างนี้ไอ้โลกทั้งโลกก็เสมือนอย่างนี้ ที่วิกฤตการณ์อย่างนี้ถ้าดูโดยอุปมาโดยอุปมาแล้วมันก็เหมือนกับว่าถูกเผาถูกมัดถูก ตีถูก กดให้จมน้ำแล้วแต่ว่าจะ รู้สึกอ่ะ บางทีก็ร้อนโดยราคะโทสะโมหะเหมือนกับไฟเผา บางครั้งก็จมน้ำหายใจไม่ออกไม่อยากจะตายก็ดิ้นรนที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ก็เสียบแทงตรงกับความหมายของคำว่าโรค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 ะโรคะโรคนี่แปลว่าเสียบแทงเจ็บปวด วิกฤตการณ์มีอุปมาอย่างนี้ วิกฤตการณ์มีประเภทแจกเป็นประเภทประเภทได้อย่างไรก็อย่างที่เคยพูดนะ วิกฤตการณ์เป็นทางกาย วิกฤตการณ์เป็นไปทางจิต แล้ววิกฤตการณ์เป็นไปทางสติปัญญา คือทางวิญญาณ ทางกายทางจิตทางวิญญาณสามคำนี้ศึกษาไว้ให้ดีๆมันช่วยประหยัดเวลาได้มากที่จะเข้าใจ เมื่อจะพูดกันมันไปพูดกันได้สะดวกพูดกันได้เร็วเรื่องทางกายทางวัตถุก็เข้าใจ เรื่องทางจิตล้วนๆก็เข้าใจเรื่องทางสติปัญญา ทิฏฐิความคิดความเห็นของจิตก็เข้าใจ ไอ้ทางวัตถุทางกายวิปริตนี่มันแก้ไขได้ง่ายทางวัตถุทางกายไอ้เรื่องทางจิตลำบากหน่อย แต่ถ้าเรื่องทางสติปัญญาทางความคิดความเห็นแล้วยิ่งแก้ไขยากมันแก้ไขยาก เข้าใจยากรู้จักยากแก้ไขยากวิกฤตการณ์อันลึกซึ้งก็คือวิกฤตการณ์ ทางสติปัญญา ถ้าสติปัญญามันวิกฤตไปแล้วมันก็วิกฤตตามมันไปหมดจิตก็วิกฤตกายก็วิกฤตก็วิกฤตวัตถุก็วิกฤต เลยเลยวิกฤตทั้งโลก เพราะสติปัญญาของมนุษย์มันวิกฤต อย่างเดียว ที่อะไรเป็นสมุทัยสมุทัยเหตุให้เกิด วิกฤตการณ์อะไรเป็นสมุทัยเหตุให้เกิด มันก็คือความโง่ ของคน ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความอยากอย่างโง่เขลา ความอยากด้วยสติปัญญานี่ไม่ไม่สร้างวิกฤตการณ์นะ สังเกตดูดีๆจะต้องการประสงค์ด้วยสติปัญญาพอถูกพอเหมาะพอดีแล้วไม่เกิดวิกฤตการณ์ เดี๋ยวนี้มันอยากด้วยความโง่เขลานี่มันอยากในสิ่งที่ไม่ควรอยากไม่พอดีกับที่ควรจะมีอะไรต่างๆเรียกว่าอยากด้วยความโง่ เป็นเหตุให้วิกฤตการณ์ขึ้นในบ้านในเรือนในหมู่คณะในโลกก็ตามมันอยากด้วยอวิชชา เช่นมันอยากจะครองโลกอย่างนี้มันก็ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ทั่วโลก มันจะครองโลกไปทำไม มันอยู่ในโลกคนเดียวได้เมื่อไร มันต้องอยู่อย่างพร้อมเพรียงกันสมัครสมานสามีกันทั้ง สามัคคีกันทั้งโลกมันจึงจะมีความสงบสุข นั่นความอยากความต้องการด้วยอำนาจของความโง่นั่นเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดวิกฤตการณ์ ของบุคคลก็ดีของสังคมก็ดีของโลกทั้งโลกก็ดีมันล้วนแต่มีความอยากด้วยความโง่เป็นเหตุให้เกิดขึ้นมา อ้าวทีนี้ดูต่อไปทั้งคู่ของมันอะไรเป็นอัตถังคมะอัตถังคมะคือดับไปให้เกิดคืออยากด้วยความโง่ที่อะไรเป็นความดับ มันหยุดอยากได้เป็นขณะขณะ เมื่อใดมันหยุดอยากหรือมันอยากด้วยความฉลาด มันหยุดอยากด้วยความโง่เมื่อนั้นน่ะไอ้วิกฤตการณ์มันก็หยุดไปเป็นระยะระยะเป็นพักๆวิกฤตการณ์อันหนึ่งมันก็ระงับไปได้ด้วยความถูกต้องที่เกิดขึ้น มีความต้องการที่ถูกต้องเกิดขึ้น วิกฤตการณ์อันนั้นก็ระงับไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ซึ่งตามที่จะต้องการ วิอัตถังคัมมะนั่นก็มันดับเป็นพักๆคราวๆไม่ใช่ดับสนิทไม่ใช่ดับสิ้นเชิง วิกฤตการณ์ในโลกเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นคราวๆไม่ใช่สิ้นเชิงแล้วสับเปลี่ยนกันอันอื่นเกิดขึ้นมาอีก ความดับอย่างนี้ไม่ใช่ดับสิ้นเชิงคือมันดับชั่วคราว อัตถังคัมมะภาษาบาลี ภาษาไทยนี่เอามาจากสันสกฤตเรียกว่าอัสดงอัสดงคตนะอัสดงคตนะ อันนี้ก็แปลว่าดับเหมือนกันแต่ว่ามันดับชั่วคราวเหมือนพระอาทิตย์อัสดงพรุ่งนี้ก็โผล่ขึ้นมาอีก วันนี้พระอาทิตย์อัสดงพรุ่งนี้ก็โผล่ขึ้นมาอีกดับอย่างนี้ก็ดับชั่วคราว คู่กันกับสมุทัย ถ้าดับสนิทดับไม่มีเหลือเขาเรียกว่านิโรธหรือนิพพานดับสนิทดับไม่มีเหลือไม่มาอีก เดี๋ยวนี้มันดับชั่วคราว วิกฤตการณ์ดับไปชั่วคราว เพราะไอ้ความอยากด้วยความโง่ของมนุษย์มันดับไปชั่วคราวชั่วคราวหรือมันเปลี่ยนนั่นเอง อย่างนี้มันดับไปอย่างอื่นก็เกิดขึ้นมา มันก็ดับชั่วคราวแต่นั้นมันไม่ดับตลอด ทีนี้ก็ดูต่อไปว่าอัสสาทะวิกฤตการณ์นี่มีอัสสาทะอัสสาทะแปลว่าเสน่ห์ที่น่ารัก ยั่วยวนใจให้รักเรียกว่าอัสสาทะ ไอ้วิกฤตการณ์ทั้งหลายนี่มันก็มีอัสสาทะนะ เมื่อมันจะเป็นเหตุการณ์เลวร้ายเท่าไรอย่างที่กล่าวมาแล้วมันก็มีอัสสาทะคือมีเสน่ห์ยั่วให้คนหลงให้คนรัก ข้อนี้ต้องระวังให้ดีๆ มันมักจะมีอัสสาทะไปเสียทุกสิ่ง วิกฤตการณ์นะยิ่งเปลี่ยนแปลงวุ่นวายมากมายเท่าไรคนก็ยิ่งชอบเพราะมันยิ่งสนุกเพราะมันยิ่ง แปลกยิ่งอร่อย รวมความก็มันยิ่งบ้า คนพวกนี้มันก็มีความรู้สึก ว่าดีว่าสุขว่าเจริญทั้งที่มันยิ่งบ้ามันยิ่งเกินพอดีมันยิ่งยุ่งยากลำบาก เรียกว่ามันมีเสน่ห์ ไอ้ความทุกข์นี่มันก็มีเสน่ห์ ถ้าไม่มีเสน่ห์แล้วคนก็จะไม่ตกไปในความทุกข์มันหลอกลวงมันมีของหลอกลวงมีของยั่วให้คนไปเอากับมันจึงได้เป็นทุกข์ ไอ้ความเจริญที่จะทำให้ไม่มีความพักผ่อนนี่มันก็มีเสน่ห์ ของกินของใช้ของอะไรก็ตามที่สวยงามอร่อยอร่อยสนุกสนาน เพลิดเพลินบันเทิง ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่าไอ้เหล้าเนี่ย มันเรื่องความฉิบหาย เรื่องความทุกข์แต่มันก็มีเสน่ห์ที่ยั่วให้คนกิน คนจึงกินเหล้า คนจึงกินเหล้าเหมือนกับว่า ของวิเศษอะไรกินกันเป็นการใหญ่ เขาขายได้มากมายมหาศาลรัฐบาลก็ได้ภาษีมากมายมหาศาลเพราะว่าไอ้เหล้ามันมีเสน่ห์ ทั้งที่มันเป็นไอ้สิ่งชั่วร้ายนำมาซึ่งความพินาศ แต่แล้วมันก็มีเสน่ห์ที่หลอกให้คนหลงดังนั้นมันจึงมีอยู่ยังคงมีอยู่ ยังเป็นเหตุให้คนทำขึ้นมามันไม่หยุดเพราะมันมีเสน่ห์ ในความเลวร้ายทุกชนิดมันมีเสน่ห์ ยั่วให้คนทำแล้วมันจึงยังมีความเลวร้ายหลงเหลืออยู่ตลอดเวลา ให้รู้ว่าไอ้วิกฤตการณ์นี่ก็มีเสน่ห์อัสสาทะ เสน่ห์ที่มันยั่วให้คนทำ อบายมุขทั้งหลายมีเสน่ห์ ถ้าพูดตรงๆก็มีคนเป็นอันมากนะ ไม่ใช่น้อยนะ ชอบขวดเหล้ามากกว่าชอบพระพุทธเจ้านะ ถ้าเขาว่าแจกเหล้าแล้วไปหาทันทีพระพุทธเจ้ามาไม่สนใจ เขาบอกพระพุทธเจ้ามาไม่มีใครสนใจ ถ้าว่าแจกเหล้าแจกเหล้าไปหากันหมดไปเอากันหมดนี่ มันก็มีเสน่ห์ไม่ใช่ไม่มีเสน่ห์ ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานเป็นความอร่อยอร่อย สนุกสนานอย่างยิ่งมันมีเสน่ห์ ดังนั้นมันจึงมีอยู่ได้ในโลก แล้วก็ทำให้คนจมอยู่ในอบายได้จมอยู่ในอบายในความทุกข์ได้เพราะมันมีเสน่ห์ อ้าวทีนี้ดูคู่ตรงกันข้ามของมันบ้างถึงอาทีนวะ อัสสาทะอัสสาทะคือเสน่ห์ยั่วยวนให้รัก อัสสาทะความเลวร้ายที่มันขบกัดเอา วิกฤตการณ์มีความเลวร้ายซ่อนอยู่ลึกซึ้งทำให้ปั่นป่วนลึกซึ้งทำให้โลกนี้สงบไม่ได้ ทำให้คนเป็นโรคประสาทกันจะทั้งโลกนะ ไม่ไม่มากก็น้อยนะคนเป็นโรคประสาท ความต้องการความวิตกกังวลความอาลัยอาวรณ์ความอิจฉาริษยาความหวงความอะไรต่างๆมันกัดหัวใจคน วิกฤตการณ์มันกัดหัวใจคน นี่เรียกว่าอาทีนวะ ในความเลวร้ายของมัน มันจะ ยกตัวอย่างให้มันชัดๆขึ้นมา ก็ว่า เงินเนี่ยใครๆก็ชอบเงิน เงินเนี่ยมันก็มีอัตตาทะเสน่ห์ยั่วให้คนชอบมี เรื่องเงินมันก็มีอาทีนวะ หลงเงินชอบเงินบ้าเงินก็แล้วก็มันก็เป็นทุกข์เกือบตาย หรือมันเป็นเหตุให้ทำชั่วช้าทำอะไรเป็นทุกข์ใหญ่โตต่อไปอีก ทุกอย่างมันจะมีทั้งอัสสาทะ คือคุณ และ อาทีนวะ คือโทษนะนี่หมายถึงสังขารทั้งหลายทั้งปวง จะมีทั้งคู่สังขารทั้งหลายทั้งปวงยกเว้นพระนิพพานอย่างเดียว สังขารทั้งหลายทั้งปวงเราจะมองเห็นได้ว่ามีทั้ง คุณและทั้งโทษ เอายกตัวอย่างให้มันน่า อัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็ว่าความดีความดีที่เรียกกันว่าความดีความดี มีอัสสาทะ ชวนให้ทำ เรือยกย่องสรรเสริญสวนเสเฮฮา กันไปว่าดี แต่แล้วมันก็กัดเอาไอ้ทางหนึ่งมันก็กัดเอากัดหัวใจคนที่บ้าดีคนที่หลงดีคนที่เป็นห่วงดี วิตกกังวลด้วยความดีมีภาระหนักอยู่ด้วยความดีนี่ความดีมันกัดเอา แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าความดีมันยังมีทั้งอัสสาทะและทั้งอาทีนวะ มีคือมีทั้งสิ่งที่ทำให้สบายใจพอใจและมีทั้งสิ่งที่ทำให้ลำบากยุ่งยากใจ อย่ามีมันทั้งสองอย่างอย่าเอามันทั้งคุณและทั้งโทษแล้วมันก็เป็นนิพพาน นี่มันไม่มีอัสสาทะไม่มีอาทีนวะ เดี๋ยวนี้ วิกฤตการณ์ในโลกยิ่งเจริญเป็นบ้าเป็นหลังเท่าไรก็ยิ่งมีอัสสาทะยั่วยวนมากเท่านั้น ลงทุนกันเป็นการใหญ่ทำให้เป็นได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ยุ่งยิ่ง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 ทำยิ่งยุ่ง อัสสาทะ พร้อมกันนั้นมันก็กัดหัวใจคน ทำให้ลำบากทางเศรษฐกิจลำบากทางอะไรต่างๆนานา โดยเฉพาะอย่างยิ่งลำบากทางศีลธรรม คือมันขาดศีลธรรม มันก็เลยเป็นความวินาศลึกซึ้งมันกัดลึกซึ้ง อัสสาทะ เสน่ห์ ทางบ้าหลังพอใจยินดีสนุกสนาน แม้จะได้ด่าเขาก็ยังเป็นสุขนี่ คนที่มันชอบด่ายิ่งได้ด่าเขามากๆก็ยิ่งสบายใจมาก อัสสาทะของโทสะ ได้ด่าเขา แต่แล้วมันก็มีอาทีนวะกัดเอาทีหลัง อัสสาทะ คือทำให้เกิด ความหลงรักหลงพอใจอาทีนวะก็นั่งร้องไห้อยู่ ระวังให้ดีๆในวิกฤตการณ์นั้นมันมีอัสสาทะ ยั่วไว้มากทีเดียว คนจึงหลงสร้างวิกฤตการณ์ขึ้นไว้เสมอไม่หยุดไม่หย่อนในโลกนี้ แล้วก็ทนรับอาทีนวะคือโทษอันเกิดจากความหลงนั้น วิกฤตการณ์มันแสดงบทบาทอย่างนั้น